ท่าต่อไปก็เป็นท่า Kick Back นะครับ Kick Back นี่จะใช้ดัมเบลทั้งสองข้างเลยเดี๋ยวพี่ทำให้ดูก่อนครับเราจะย่อตัวลงไปเล็กน้อยย่อเข่าลงไปนิดนึงนะแล้วก็ก้มหลังแต่ว่าหลังเนี่ยห้ามโก่งครับให้พยายามทำท่อนหลังให้ตรงไว้จะได้ไม่ปวดหลังเวลาทำท่านี้นะครับแล้วก็ยกดัมเบลโดยให้ท่อนแขนด้านบนเนี่ยขนานลำตัวหลังจากนั้น ยกดัมเบลทั้งสองข้างไปด้านหลังครับเป็นที่มาของชื่อท่า Kick Back 1 2โอเค ย่อเข่าลงไปนิดนึงโอเคแล้วก็ลำตัว หลังอย่าโกง ยกมานี้โอเคท่อนแขนบน ชิดลำตัวไว้ครับจะได้ สามารถทรงตัวได้ดีก้มไปนิดนึง โอเค เบี่ยงไปด้านหลัง ช้าๆโอเค1 2ตามองตรงไปข้างหน้าเวลาทำ เราจะได้ไม่ทำให้ท่อน หลังโก่ง3 4 5โอเค อาจจะสังเกตได้ว่าถ้าเรา เกร็งลำตัวท่อนบนไม่ดี เล่นไปสักพักเนี่ยตัวเราเริ่มจะแกว่งเพราะฉะนั้นเราต้องเกร็งช่วงลำตัวนี้ไว้ เข่าย่อลงเล็กน้อยเพื่อให้รับน้ำหนักลำตัวท่อนบนไว้นะครับแล้วก็ ค่อยๆดึงไปข้างหลัง โอเค